ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จากเรื่องความมั่นคงช่วงนี้สลับโหมดไปดูเรื่องการเมืองกันหน่อยดีไหมคะพี่สำราญ
ดีมากเลยนะเพราะว่าหลายเรื่องนะเมื่อวานเลือกตั้งศรีสะเกษ
ค่ะ
ภูมิใจไทยก็ชนะไปนะ
ค่ะ
คะแนนถึง 40,000 นะ
40,000 เพื่อไทยเนี่ย 30,000 นิดๆ
ใช่
31,000
ปี 66เนี่ยภูมิใจไทยแค่ 25,000 นะ
ค่ะ
พรวดมา 40,000 ได้เป็นสส
ค่ะ
แล้วก็นิดาโพลเนี่ยอนุทินชาญวีรกูลนะ คะแนนเมื่อก่อนสมัยโน้นนะเป็นความเป็นนายกอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
อือฮึ
อันดับที่8ที่ 9ใช่ตอนนี้โผล่มาเป็นลำดับ
เลขตัวเดียวค่ะ ที่3
ที่3
และเป็นที่3ที่หายใจรดต้นคอคุณเท้งณัฐพงษ์มากเพราะว่าน้อยกว่าแค่ 2% เท่านั้น
เลข 2หลักแล้ว
ค่ะ
คุณเท้ง 22% อนุทิน 20 โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มาถอดรหัสจับตากันหน่อยนะคะช่วงนี้เราจะวิเคราะห์ประเด็นนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก็ถามตรงประเด็นเลยว่าเนี่ยอนุทินทั้งความเป็นนายกนะอันดับ2แล้วเมื่อกี้ต่อจากคุณเท้งแล้ว แล้วก็พรรคภูมิใจไทยเองก็ขยับขึ้นมาด้วยนะน้องหมิว แล้วชนะเลือกตั้งศรีสะเกษอย่างท่วมท้นเมื่อวานเนี่ยนะ ปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะอนุทินเป็นนายกหรือเป็นเพราะสังคมเบื่อการเมืองเก่าๆแล้ว
คือหลายปัจจัยครับการเมืองเก่าๆเนี่ยจะมันก็ไม่เชิงซะทีเดียวพี่สำราญคุณเบียวว่าคุณอนุทินก็เกี่ยวก้อยมาอยู่การเมืองที่หลายคนก็บอกการเมือง
เก่าๆเหมือนกัน
ก็ใช่
เก่านั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่าสูตรผสมนะฮะสูตรใหม่มันกลมกล่อมมากขึ้นหมายความว่า อย่างกรณีอย่างเมื่อวานเนี่ยเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญบนโลกแพลตฟอร์มหรือสื่อทีวีกระแสหลักเรื่องข้อ ถ้อยแถลงการนะครับบนเวทีสหประชาชาติของท่านทูตศรีศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ย
ครับ
คนก็ต้องให้เครดิตฝ่ายการเมืองนะว่าคุณอนุทินไปเลือกเฟ้นคนถูกฝาถูกตัวได้อย่างไร ใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องให้อิสระท่านทูตได้ทำหน้าที่เต็มที่สังเกตเลยครับเขาดูบรรยากาศว่าการแก้เกมเนี่ยที่ท่านทูตบอกว่าต้องเปลี่ยนคำพูดสปีชใหม่หมดเนี่ยก็แสดงว่าคือคุณอนุทินคงให้โจทย์ให้อิสระต่อคนมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่ต้องมาอิงหรือมาต้องมาปรึกษาหรือถามความเห็นจากผู้มีอำนาจตัดสินใจในทางการเมืองหรือพรรคการเมือง อันนี้ก็เป็นเครดิตเต็มๆนะที่ผมบอกเลยเมื่อวานนี้ว่าเป็นวันหนึ่งที่คนไทยชื่นแช่มชื่นหัวใจมากนะครับในวันหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้หาง่ายๆในการเมืองระหว่างประเทศในขณะนี้นะครับดังนั้น ผมก็มองว่านี่ก็คือเป็นวันอีกวันหนึ่งที่คุณอนุทินต้องย่อมได้เครดิตเพิ่มไปด้วย ใช่ไหมครับประกอบกับเมื่อวานนี้ชัยชนะการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษเนี่ยคนก็บอกว่า เพื่อไทยไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกคะแนนมันเท่าเดิมขนาดเลือกตั้งซ่อมยังได้ตั้ง 30,000 เลยเอาล่ะก็สะกดจิตกันไปก็ไม่มีปัญหา แต่คุณต้องยอมรับว่าคะแนนที่ถ้าสมมติว่า ถ้าอีกซีกหนึ่งหรือส้มหรือพรรคอื่นๆที่เขาไม่มาหั่นเสียงหรือตัดคะแนนเนี่ย
อืม
นะครับทำไมเขาต้องก้อมแก้มไปเลือกภูมิใจไทยล่ะนี่ต้องตั้งคำถามนะ
อืม
ท่านว่าส้มไม่สามารถสมาทานกับน้ำเงินหรือพรรคอื่นๆที่ระดับ4คะแนนระดับ4ระดับ5แม้จะหลักพันคะแนนเนี่ย เพิ่ม 15,000 คะแนนจาก 25,000 เป็นหลัก 40,000 เนี่ย คุณยอมรับว่ามันมีผลสืบเนื่องจากการบริหารจัดการชายแดนที่ไม่เรียบร้อย
อืม
นะชาวบ้านได้รับผลกระทบนะครับประเด็นเรื่องชาตินิยมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลอย่างมากต่อคนจับตามองว่าคนศรีสะเกษจะเอายังไง
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลกระเพื่อมนะครับในระดับพื้นที่ปริมณฑลรอบนอกของศรีสะเกษไปยังอุบลราชธานีใช่ไหมคุณกุยชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบก็ลาออกไปอีกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งคุณชูวิทย์เนี่ยก็เป็นสสเก่าหลายสมัยใช่ไหมครับของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทย
คุณชูวิทย์เนี่ยตามข่าวว่าจะไปพรรคกล้าทำนะไม่ใช่เป็น
ไม่แป
อืม
ลกใจเพราะว่าอันนี้เป็นทำให้หาทางออกทางลงได้สำหรับคือถ้าเปลี่ยนขั้วไปยังภูมิใจไทยนี่ก็จะหาที่ยืนยากสำหรับเพื่อไทยไปถึงสสแต่ไปกล้าทำเนี่ย
ครับครับ
รองรับแรงกระแทกในระดับชั้นหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าการเลี้ยงดูปูเสือพรรคกล้าทำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองนะครับพรรคการเมืองอื่นใดๆเลยซึ่งก็เป็นที่รับทราบกันนะครับเน้นความมั่นคงอ่ะครับเน้นความสบายใจก็ไปอยู่กล้าทำก็ไปได้แต่มันก็ต้องยอมรับว่ากล้าทำก็จะต้องเป็นส่วนอะไรของการที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลการเลือกตั้งคราวหน้าไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยกล้าทำก็ตรีตาจองแล้วแต่นั้นช่วง ขาลงหรืออะไร ช่วงอัสดงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้สสต้องคิดกันหนักว่าไปไหนแต่ขณะเดียวกันพี่สำราญกับคุณหมิวถามผมว่าอันนี้ช่วงขาขึ้นของคุณอนุทินใช่หรือไม่ก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนนะดวงดีด้วยนะครับในหลายๆอย่างนะครับประกอบอะไรหลายอย่างแล้วระยะเวลา4
ครับ
เดือนเนี่ยมีโอกาสจะทำแต้มต่อหรือคะแนนความนิยมเพราะว่าไม่ต้องถูกจับผิดได้ง่ายใช่ไหมครับคือชูอะไรในเบื้องต้นเนี่ยก็เอาส่วนผสมจากนโยบายดีๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือการเที่ยวเมืองรองรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่คิดว่าใช้ได้เนี่ยเอามาต่อยอดเอามาพัฒนากันผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์กันทั่วหน้านะครับ
ครับครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ดูจากนิด้าโพลอาจารย์วันวิชิตคิดว่า
ครับ
พรรคภูมิใจไทยจะปักธง นครบาลได้ไหมเมืองหลวงอ่ะ เพราะดูคะแนนแล้วนี่มัน
อันนี้
มีนัยยะอยู่
อย่าเพิ่งมองนะครับอย่าเพิ่งมองว่าเร็วอันนี้คือมันเร็วเกินไป
อ๋อเหรอ
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคราวที่แล้วในการเลือกตั้งปี 66 ภูมิใจไทยทุกเขต30กว่าเขตที่ลงส่งผู้สมัคร
อืม
ได้ประมาณ 70,000 น้อยมากนะพี่สำราญ
กรุงเทพนะ
30,000 70,000นะพวกกรุงเทพเนี่ย30กว่าเขตถือว่ามันโอ้ยเขตหนึ่งหลักพันนะครับน้อยมากๆซึ่งถ้าสมมติว่าขึ้นมาจากเดิม 70,000 สมมติการเลือกตั้งเข้าไปเป็น 300,000 400,000 ทุกเขตผมว่ามันก็ดีขึ้นแล้วส่วนจะได้สสไม่สสเนี่ยมันต้องอยู่ว่าจะดึงใครเข้ามานะครับคราวที่แล้วก็ใช้บริการคุณพุทธิพงศ์ปุณกันใช่ไหมครับเป็นแม่ทัพ
ครับครับ
ในการดูแลการจัดการเลือกตั้งในส่วนของภูมิใจไทยเนี่ยทั้งที่ผู้สมัครก็มาจากพลังประชารัฐมาจากคุณจากเพื่อไทยบางส่วนเนี่ยเสียงก็ยังไปไม่รอดเพราะว่า จริต คนชั้นกลางเนี่ยนะครับของคนกทมเนี่ยยังมีภาพของความ ไม่ไว้วางใจหรือยังเคลือบแคลงต่อท่าทีพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านี้ ดังนั้นแนวทางหนึ่งภูมิใจไทยต้องทำตัวเองว่าให้เป็นทางเลือกของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ได้เพราะอย่าลืม
ครับ
พี่สำราญคุณหมิว อนุรักษ์นิยมคนเขาก็รอการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์นะส่วนหนึ่งใช่ไหมครับมันจะมีคะแนนว่าจะได้แบบคะแนนแบบเทน้ำเทท่าไหลมาภูมิใจไทยได้มาน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่การวางตัวผู้สมัครด้วยแต่ได้การเมือง
สรุปอาจารย์ ครับอาจารย์วันนี้ขอแทรกนิดเดียวรวมความแล้วนี่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยนี่รอบหน้าเนี่ยนะเลือกตั้งปี69นี่
ครับ ครับ
พูดได้ไหมว่าภูมิใจไทยน่าจะกินเพื่อไทยได้แล้วชนะ
ผมเอาอย่างนี้นะครับว่าถ้าตัวเลขเนี่ยน่าจะชนะในภาพรวม
ค่ะ
ภูมิใจไทยต้องเจาะในพื้นที่ปริมณฑลจังหวัดรอบนอกก่อนแต่ขณะเดียวกันเพื่อไทยเองก็ต้องมองว่าคนที่ทำให้ตัวเองมาถึงจุดตรงนี้ก็ต้องจัดการพรรคส้มหรือพรรคประชาชนอย่างในกทมเนี่ยเพื่อไทยเป็นที่2ในหลายๆสิบเขต พี่สำราญก็น่าจะจำได้ดูตัวเลขเมื่อกี้กันใช่ไหมครับเพราะตัวผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยก็ชื่อว่าเป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งเขาสายแข็งอ่ะเขาแพ้แค่กระแส
ครับครับครับ
แต่นั้นเขาก็ต้องหวดนะครับพรรคส้มตลอดเวลาและกระแสภูมิใจไทยด้วยเขาก็เชื่อว่าของเขาคิดว่ามีของแต่
อืม
ปรากฏการณ์ของในกรณีอีสานใต้ผมคิดว่าทั้งผลออกมาเมื่อคืนเนี่ยผมคิดว่าสสภาคอีสานในของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้หวั่นไหวกันทุกหน้าแล้วครับ
อ๋อ
นะครับมันเป็นการยืนยันชี้ชัดมันนั่งยันนอนยันว่า ถ้ายังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนอกจากจิตแข็งแล้วเนี่ยโอกาสสอบผ่านนี่ยากมากเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ทางออกเพื่อไทยอาจารย์คิดว่าเขาต้องทำอะไรคะต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเลยไหมคะจึงจะเรียกกระแสกลับมาได้
คือทางออกเริ่มต้นนะครับคุณหมิวพี่สำราญคือ ประคบประหงมบ้านใหญ่ให้มากที่สุดเพราะเราก็รู้ว่าบ้านใหญ่เขามีดีเฉพาะตัว นะครับกระแสไม่มาแต่ว่าหัวใจว่าคนที่ผูกพันกับบ้านใหญ่ในพื้นที่เนี่ยมันยังได้อยู่
อ๋อต้องหยุดเลือดไหลก่อนใช่ไหมคะ
นอกไหมครับ ต้องหยุดเลื่อนไหลก่อนก็คือเอาสะกดบ้านใหญ่ให้อยู่นะ20-30 ตระกูลที่มีอยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่แบบมาหอบ พิ้วกันมาแบบแลนสไลด์ต้องประคับประคองให้ได้ นะครับแต่พี่สำราญก็รู้คุณหมิวก็รู้ว่าบ้านใหญ่เนี่ยเวลาเขาการเมืองเขาปรับเปลี่ยนเขาจะย้ายข้างเนี่ย
ครับ
เจ้าตัวอาจจะไม่ลง อาจจะนะสงวนสิทธิ์จะไม่ลงแล้วก็เอาลูกเอาเมียเอาใครลงแทนแต่ย้ายไปอยู่พรรคอื่น
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
นะนั่นคือการรักษาน้ำใจอย่างดีที่สุดละผมไม่ได้ไปนะผมพักนะแต่ลูกเมียอยากลงอย่างเงี้ยไปอยู่พรรคอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั้นเพื่อไทยก็ต้องมาตั้งโจทย์ตรงนี้ก่อนนะครับแก้โจทย์ 2การวางตัวผู้สมัครแคนดิเดตเนี่ยจะเป็นใครถ้ายังเวียนว่ายวนอยู่กับคนในครอบครัวสมาชิกในตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต้องเหนื่อยอีกมากนะครับ
ครับ อืม เอาละ ครับ คำถามสุดท้ายอาจารย์วันวิชิตนะฮะอาจจะเร็วไปนิดหนึ่งถามเร็วไปนิดหนึ่งแต่ว่า ก็ถามได้คือรู้สึกว่าอนุทินจะประกาศแล้ว ว่าจะยุบสภา31มกราปีหน้าน้องหมิว
ค่ะ
แล้วก็เลือกตั้งกันประมาณเมษาปลายมีนาอะไรแถวนั้นแหละ เขาเลยพูดว่าตอนนี้นี่อนุทินก็คือ4เดือนจะบวกกับ4ปีแปลว่าเที่ยวหน้าเนี่ยโอกาสจะเป็นนายกอยู่ต่ออีก4ปีก็มีคำกล่าวนี้เนี่ยมันโอเวอร์ไปไหมมันเกินเลยไปไหมหรือเป็นไปได้
ก็คือในช่วง4เดือนนี้ต้องไม่เพลี่ยงพล้ำเลยนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะต้องไม่ก่อความเสียหายในเรื่องการแสวงหาผลประโยชน์หรือการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยซึ่งคนเขาระแวงกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ต้องไม่มีเรื่องอื้อฉาวพวกนี้
ถ้าสอบผ่านอาจารย์ ถ้าสอบผ่านเรื่องอื้อฉาว
ถ้าสอบผ่าน
โอกาสที่จะเป็นนายก
โอ้ไปต่อได้ยาวๆ
ไปต่อได้ยาวๆโอ้
ซึ่ง
อาจจะเป็น
โห
มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมว่าพี่
4 เดือนบวก4 ปี
คืออะไรไหมพี่สำราญคุณหมิวคือการจะได้บุคคลที่มีชื่อเสียงไหลมาในลงสมัครบัญชีรายชื่อจะมีมากขึ้น
ค่ะ
ครับโอเค
นึกออกไหมครับถ้าสมมติว่าภาพลักษณ์ออกมาดีเนี่ยโอ้ได้คนหอบหิ้วคนที่มีต้นทุนทางสังคมเครดิตไอ้ถึงตอนนั้นค่อยไปหวังในพื้นที่กทม
ครับ โอเคครับขออนุญาตสรุปว่าโอกาส4บวก4ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
นะครับ
ค่ะ
อย่าทำเป็นเล่น
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วันวิชิตนะคะ
ประมาณนั้น ขอบพระคุณนะ ดร.วันวิชิตนะครับ
ครับครับคุณครับ
สวัสดีค่ะดร.วันวิชิตบุญโปรกค่ะ จะสรุปอะไรหน่อยไหมคะพี่สำราญ
ก็ตามนี้แหละครับก็อันนี้ผมสรุปเองนะคือให้มันเป็นทิศทางเฉยๆ ชีวิตจริงจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
4 เดือนบวก4 ปีใช่ไหมคะ
ใช่
นี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ